Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยประกันภัยรถยนต์ธนชาติ2บวก
ขอบคุณรายการของเรานะครับ Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านนะฮะรอบนี้เป็นรอบของการประชันเสียงดีนะเดี๋ยวเราไปคุยกับนายกสโมสรไลออนกาญจนบุรีนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
ก็จะนำเงินส่วนนี้ไปทำกิจกรรมการกุศลผ่าตัดตาต้อกระจกให้กับผู้ป่วยที่มีความบกพร่องทางสายตาฟรีครับผม
ทางฝั่งเพชรบุรีจะคุยกับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ จะเอาไปพัฒนาศูนย์เด็กเล็กซ่อมแซมตัวอาคารแล้วก็ซื้อวัสดุสื่อการเรียนการสอนด้วยครับ
เอาใจช่วยทั้งสองจังหวัดเลยนะครับ
เอาแล้วแต่ต้องผ่านรอบนี้ไปให้ได้น้องอิดเตรียมเพลงอะไรมา
ฮักสาวขอนแก่นครับ
อุ้ยพนมนพรเลยนะนานเลยนะ
ก่อนเขาเกิด
ด้านคุณล่ะครับ
เพลงของพี่นิกรณวีครับเธอคือหัวใจของฉันครับ
เธอคือหัวใจของฉัน
มา
นิกรณวีเธอคือหัวใจของฉันครับ
อยู่คนเดียวมานานกับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปก็นานแสนนาน ก็ในหัวใจ ฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย จนวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา ความอ่อนล้าที่มีก็จะหายไป คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนใหม่เธอคือหัวใจ ของฉันตั้งแต่นี้ เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ มาชีวิตของฉันตอนนี้จึงเป็นฉันรักที่อยากให้รับรู้ไว้ อยากบอกว่ารักเธอเหลือเกินแม้วันคืนหนึ่งเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ ฉันบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำรำเต้ยงานขอนแก่นเป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำเจอนวลน้องงามกระไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าผ่องพันนวลเหมือนจันยามค่ำเรือนผมงามดกดำหน้าแล โอ ลาเนอโอลาเนอนวลเอ่ยคอยเพิ่งเคยมาขอนแก่นคลอเสียงแคนตะแล่นแตร แล่นแตร แล่นแตรแล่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 นแตรแล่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 นแตรแล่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 นแตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้นงามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟนมาเถิดน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้าฮักแม่สาวขอนแก่นใจหมอแคนบ่ลืมเจ้า เลยโอ ลาเนอโอลาเนอนวลเอ่ยคอยเพิ่งเคยมาขอนแก่นคลอเสียงแคนตะแล่นแตร แล่นแตร แล่นแตรแล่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 นแตรแล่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 นแตรแล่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 นแตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้นงามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟนมาเถิดน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้าฮักแม่สาวขอนแก่นใจหมอแคนบ่ลืมเจ้า เลยโอ ลาเนอโอลาเนอนวลเอ๋ยโอลาเนอนวลเอ๋ย
อ้าว
น้องโมเสียงทุ้มนุ่มลึกแล้วก็หวานมากนะคะ เสียงหลบคุณก็ทำได้ดีฟังแล้ว smooth มากๆ น้องอิดร้องเพลงชื่อว่าอะไรนะคะ
ฮักสาวขอนแก่นครับ
พี่อยากย้ายถิ่นฐานไปอยู่ขอนแก่นเลย
นั่นไง
คุณดูดีมีเสน่ห์มากนะคะ ทุกอย่างที่คุณแสดงออกมันน่ารัก แต่ถามว่าพี่ชอบไหมพี่ไม่ได้ชอบค่ะ
ทำไมฮะ
แต่พี่รักเลยค่ะ ติข้อเดียวค่ะ รสนิยมในการเลือกผู้หญิงแย่มากค่ะ
เอาน้องโมกับเพชรบุรีนะครับชอบนะฮะร้องเพลงเพราะเสียงนุ่มแล้วก็มีความอ้อนในเสียงเพลงด้วย
ครับ
คล้ายนิกเดอะสตาร์ในการนำเสนอการร้องคล้ายเลย ส่วนน้องอิดเสียงเพราะอักขระลูกทุ่งนี่ชัดเจนเลย อารมณ์เพลงดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มองเห็นภาพสาวขอนแก่นที่สวยมาก พอหันมาอีกทีโอ้โหแม่ สวยไม่มีที่ติเลยแม่คุณเอ้ย
น้องโมนะคะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยคือคิดไปถึงว่าเสียงเขาจะเป็นพระเอกมากๆเสียงเขาทุ้มนุ่มลึกนะคะแต่ว่าเพลงมันไม่โชว์เสียงสักเท่าไหร่ส่วนอิทไอเนี้ยคือโชว์เสียงเลยแหละเพราะว่าเพลงมันส่งเลยเสียงใสมากรู้ตัวไหมว่าเสียงเราใสเหมือนอะไรรู้ตัวไหมคะ
เหมือนอะไรฮะไม่รู้
หนูก็ไม่รู้ ก็เลยอยากจะหารู้เขารู้จะเปรียบกับอะไรดีเสียงมันใสมากเลยจะใสเหมือนอะไรดีว่าอะไรเงี้ยวันนี้ชอบทั้งคู่เลยตัดสินใจลำบากหนักใจ
โอเค
ซิมต่าง
นั่นครับแปลว่าๆซิมต่าง
หนักใจจริง น้องโมจากเพชรบุรี
ครับ
รูปร่างหนักแน่นเหมือนภูเขาย้อยแต่เสียงหวานยิ่งกว่าขนมหม้อแกง
เหมือนจะพูดให้คล้องจองแต่ไม่สัมผัสอะไรเลย
ตอนเด็กๆเคยเรียนคงศรีสุภาพไหมอ่ะ
ปรับให้นิดนึง
ว่า
รูปร่างหนักแน่นเหมือนภูเขาย้อยเสียงหวานอร่อยเหมือนขนมหม้อแกง
นี่แหละที่อยากจะพูด น้องอิดตอนที่น้องอิดร้องเพลงนั้นเมื่อยปากบ้างไหมลูก
ทำไมเหรอ
ยิ้มตลอดเลย อย่างเงี้ยแต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนี่คือแบบฉบับของนักร้องลูกทุ่งที่จะโด่งดังในอนาคตพี่ฟันธงเลย วันนี้ทำดีทั้งสองท่านคนนั้นเขาก็เอื้อนเสียงเป็นแบบ R&B อันนี้ก็เป็นลูกทุ่งจริงๆ
ใช่
เล่นหูเล่นตาเสียงหวานอ่อนๆนี่คือความเป็นตัวเองของเขาทั้งสองคนมันก็เหมือนกับลูกเงาะลูกเงาะจะต้องมีขนเราถึงรู้ว่าเขาคือลูกเงาะ
ถ้าลูกเงาะไม่มีขนเรียกลิ้นจี่
นี่หนูโง่หรือเขาพูดไม่รู้เรื่องนะ
น้องโมเนี่ยเสียงนุ่มแต่ว่าวางเสียงลึกเลยตลอดลักษณะแบบนั้นเนี่ยฟังดูนุ่มจริงแต่มันจะเบื่อง่ายเพราะมันไม่มีความหลากหลายเพราะงั้นเวลาที่ขึ้นเสียงสูงเนี่ยควรที่จะ ขยับเสียงให้คมขึ้นมา นะฮะ
มันนั่งเบียด
ไม่เห็น
นอกนั้นก็ดีหมดนะครับน้องอิดเป็นคนที่แก้วเสียงใส ร้องดีครับแต่มีจุดเสียอยู่นิดนึงคือเวลาที่ขึ้นตัวโน้ตสูงๆเนี่ยไม่ค่อยดันให้ถึงมันจะเพี้ยนต่ำ
อ๋อเหรอฮะ
อย่างเช่นโอละนะ มันต้องถึงของเราไม่ถึงซึ่งเวลาดันให้ถึงแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ยิ่งปลายเสียงเปิดกว้างแล้วก็ใสยิ่งขึ้นอีก
โอเคครับ
โดดเด่นโดดเด่น
ตรงนี้กาญจนบุรีนำอยู่ 20 คะแนนนะฮะเพชรบุรีจะตามและแซงเข้ารอบไปได้หรือไม่สักครู่กลับมาครับ
สนับสนุนโดย Naturist 3 Perfect Body Lotion ร้านแว่นท็อปเจริญและร้านแว่นบิวตี้ฟูล Attack Next อาหารสุนัขเพชรดีกรี เครื่องสำอางเรฟลอน นิสสันนาวาร่า Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน